เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทำไมถึงไม่ควรเลี้ยงสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์เอาไว้เฝ้าบ้าน ย้อนกลับไปในเดือนกรกฎาคมปี 2023 ตำรวจซานดิเอโกได้เผยคลิปจากกล้องวงจรปิดภายในโรงรถของบ้านหลังหนึ่ง ที่ดูเหมือนเจ้าของจะลืมเปิดประตูโรงรถเอาไว้ในตอนกลางคืน แล้วมีผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งเดินเข้ามาหยิบจักรยานออกไป หัวขโมยรายนี้เป็นชายผิวขาว สวมหมวกเบสบอลและสะพายเป้ เขาเดินเข้ามาในโรงรถในช่วงเวลาประมาณ 22:40 น.ก่อนที่จะคว้าเอาจักรยานอิเล็กตราสีดำที่มีมูลค่าประมาณ 1,300 เหรียญหรือประมาณ 43,000 บาท ในตอนนั้นเองที่สุนัขโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ของเจ้าของบ้านวิ่งเข้าไปในโรงรถ แต่แทนที่มันจะขัดขวางหัวขโมย มันกลับกระดิกหางเข้าใส่อย่างตื่นเต้น และกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกทั้งภาพและเสียงของเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้ หัวขโมยได้วางจักรยานลงก่อนที่จะเริ่มลูบหัวและเกาคางให้สุนัข เขาพูดว่า ไงเพื่อน นายเป็นสุนัขที่เจ๋งที่สุดเท่าที่ฉันรู้จักเลย ฉันก็รักนายเหมือนกัน นายน่ารักมาก จากนั้นเจ้าโกลเด้นก็เริ่มนอนหงายให้ชายคนนี้เกาพุงเล่น ส่วนหัวขโมยก็คุยเล่นกับมันเป็นเรื่องเป็นราว พ่อนายอยู่ไหนน่ะ พ่อนายไม่ควรเปิดโรงรถทิ้งเอาไว้นะ เขาพูดพร้อมกับลูบท้องของมันเล่น หลังจากนั้นเจ้าโกลเด้นก็ลุกขึ้นมาเลียหน้าเลียตาหัวขโมย แล้วก็ได้เวลาร่ำลากันระหว่างหัวขโมยกับสุนัขเจ้าของบ้าน จากนั้นหัวขโมยก็เดินหายไปพร้อมกับจักรยาน ส่วนโกลเด้นก็ยืนกระดิกหางมองด้วยความอาลัย คลิปนี้หากใครที่ไม่รู้รายละเอียดก็คงคิดว่าเป็นคลิปที่เจ้าของกำลังเล่นหยอกล้อกับสุนัขของเขา แต่จริงๆแล้วทางตำรวจซานดิเอโกได้นำคลิปนี้มาเปิดเผยด้วยตัวเองครับ เพราะต้องการให้ชาวเน็ตช่วยกันระบุตัวตนของผู้ต้องสงสัยในคดีลักทรัพย์รายนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังหาตัวไม่พบว่าหัวขโมยรายนี้เป็นใครกันแน่